Nws txawj tuav mis noj ne ha. Txawj tuav lub poom mis noj ko tag le es. Keej keej le ha. Ob hnub no nws keej nws txawj tuav mis noj le ha. Keej kawg keej kawg. Tus ntxhais keej lawm ha. พ่อยังไม่ตัดเหรอลูก ฮะ อืม อืมเก่งเกินเก่งเกินอันนั้นหนูจีไล่มดชอบอันนี้น่ามีแล้วค่ะ ตัวไล่มีปงมีหน้าเราให้เก่งอ่ะ เออเก่งเกินตัวมีอยู่หน้าอยู่อ่ะอายุเก่งอ่ะ ปุ้ย
โอ้ยสอสอเปล่า แซง
เสียงตัว
มาเช็ดก่อน เช็ดผมก่อนแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวโชว์ตัดแล้วจะเช็ดไม่เช็ดไป มานี่เลย ดูสิ ล้างล้างล้างหัวไหม อืม
พ่อไม่ประจาเลยเส้นอ่ะ ทำไม
知道。
แบตหมด
嗯，ใช้ไม่ได้มันต้อง
ไป ไปส่องกระจกที่หลอย
ยังเลย ส่องกระจกที่ไหน ไปส่องกระจกข้างในนี้สิ
ดูสิบอกโทรหาตรงนี้ว่าตัดผมทำไมตัดเท่จังเลยอ่ะ หล่อยัง เอามือออกดิ